ถ้าอยากหลงรักผิวของตัวเองแบบเรานะคะ ลองเจลละมุนลดขนในตำนานของฟีโรเน่เลยค่ะ
ตอนนี้ยอมรับเลยว่าหลงรักผิวของตัวเองมาก แต่เชื่อไหมคะว่าก่อนหน้านี้ผิวของเราก็แห้งกร้านขนดก สีผิวไม่สม่ำเสมอมาก่อนค่ะ เราบ่นกับเพื่อนทุกวันนะคะ จนเพื่อนเราแนะนำมาใช้ตัวนี้เลยค่ะ Body Rejuvenation Gel หรือเจลละมุนลดขนของฟีโรเน่ซึ่งแบรนด์เขาดังมาก พอเราลองใช้ก็คือใช้ดีสมชื่อจริง ๆ ค่ะ เนื้อโลชั่นจะเป็นเนื้อเจลเชอร์เบตบางเบาค่ะ ตอนทาเนี่ยจะรู้สึกเย็นๆ สบายผิวมาก อีกอย่างที่ชอบคือซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะไม่เป็นขุยค่ะ ส่วนตัวเนี่ยเราจะทาหลังอาบน้ำเป็นประจำทุกวันเลยค่ะทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคุ้มค่ามาก คือจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นและกระจ่างใสขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งเขามีอาบูตินนะคะ ที่ช่วยลดความหมองคล้ำได้อย่างดีเลย นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ เขาช่วยทำให้ขนบางเบาลง เพราะว่าอุดมไปด้วยพิลินฮิปที่ช่วยลดและชะลอการงอกใหม่ของเส้นขนค่ะ โอ้โห ทุกคนของดีเกรดพรีเมียมแบบนี้เราแนะนำให้ลองด้วยตัวเองเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้นะ ลองเลยค่ะ ดีมากๆ